เดี๋ยวขับรถไปกรุงเทพกันก็เหมือนก่อนออกมาเขาเช็คให้ดูอันเนี้ยระดับมันได้อยู่ เรื่องคือว่าเมื่อเช้าอ่ะ
พ่อดูให้ว่าแบบเฮ้ยรู้สึกว่าน้ำมันเครื่องอะมันระดับมันต่ำไปใช่ไหม
จะทุ่มหนึ่งแล้วดู ฝนก็ตก
แล้วตอนนี้ตีห้าเราต้องตื่นแล้ว นี่แบบฉันอยู่เวรปะ
อันนี้ก็คือลุคฉันในวันนี้ อันนั้นคือฉากที่เรา plan ไว้ว่าเราจะไปถ่ายกับฉากนั้นมาให้ทุกคนดู
เขาจะเป็นตู้แบบนี้นะ คือประตูเนี่ยจะเปิดเข้าไปแล้วก็จะเหมือนมีไฟ
นัดกับดาราสาวท่านหนึ่ง ตัวอักษรย่อฟอฟัน ลงท้ายด้วยงองู นัดกันเฉยๆ กินข้าวขำๆ
กินข้าวกินกาแฟแต่
แต่
ทำคอนเทนต์กัน
เอาชุดมาเปลี่ยนค่ะ
ล่าสุดนะคะ
ชุดคือยังเป็นหมออยู่เลยอะแล้วก็แล้วก็ต้องทำแผลเอง สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เราก็ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรวจตอนเช้ากันก่อนนะทุกคน ช่วงนี้แอมจะเป็นออกตรวจ โอ พี ดี นะคะ หรือว่า outpatient disease ก็คือผู้ป่วยนอกก็จะเป็นโรคประจำตัวต่อยาเบาหวานความดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอาการอื่นๆที่ไม่ฉุกเฉินก็จะมาหาแอมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปตรวจกันเลยทุกคน บ๊ายบาย ฝนตกแล้วทุกคน เดี๋ยวขับรถไปกรุงเทพกัน ก็พรุ่งนี้เรามีภารกิจสำคัญนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิต you only live once นะคะ เพราะฉะนั้นอยากทำอะไรเราต้องได้ลองทำนะทุกคน โอเค เดี๋ยวขับรถไปกรุงเทพกันนะคะ
นะ
ควันขึ้นจังเลยนะ เหมือนรถเครื่องหลวมเลยควันขึ้นจัง
ไม่ใช่มันบอกว่าถ่ายแต่
ก็เหมือนก่อนออกมาเขาเช็คให้ดูอันเนี้ยระดับมันได้อยู่ค่ะ แบบระดับมันขึ้นนะคะ ขึ้นนะคะ
ขึ้นนะ
ทุกคนคอนเทนต์คอนใจอีกแล้วจ้า พอฉันจะถ่าย YouTube นะ จะต้องมีเรื่องราวเกิดขึ้นนะเดี๋ยวประกันโทรมาตอนนี้นะคะ จะทุ่มหนึ่งแล้วดู ฝนก็ตกเนาะแล้วก็นี่นะคะ ชีวิตไม่ได้ติดคอนเทนต์แต่คอนเทนต์วิ่งเข้าหาค่ะ แต่คอนเทนต์วิ่งเข้าหาค่ะโอ้คนเราก็อุตส่าห์เช็คนะ เช็คน้ำมันเครื่องไงว่ามันใกล้จะหมดไอ้เราก็เออ วันนี้แหละไปเข้าศูนย์ไปเปลี่ยนหน่อยไปเช็คนู่นนี่นั่นเอาให้แบบมันไม่มีปัญหาด้วยความกังวลว่าเออเราขับรถทางไกลแล้วฝนมันตก เราก็เลยจะไปเช็คให้มันดี สรุปคือตอนแรกก็ไม่มีปัญหานะพอเข้าศูนย์ปุ๊บอ่ะเกิดเรื่องค่ะ เกิดเรื่องเลย ความพีคคือพรุ่งนี้ฉันจะไปประกวด The Voice ฉันจะไปประกวด The Voice
ก็คือมันเป็นรอบออดิชั่นใช่ไหมออดิชั่นแบบภาคกลางภาคอีสานภาคเหนืออะไรเงี้ยจะไปภาคกลาง ซึ่งจะไปวันที่สองของภาคกลางนะเขารับแค่ แปดร้อย คนต่อวัน เพราะฉะนั้นอ่ะเราไปอ่านดูในกลุ่มอะเวลาไปออดิชั่นกันอะเห็นคนเขาไปรอกันตั้งแต่ตีสามตีสี่ที่สยามอะฉันก็แบบช็อกเลยกะว่าเออพรุ่งนี้จะไปถึงสักหกหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าอะไรเงี้ยวันนี้ตอนแรก plan ก็คือจะรีบกลับไปวิ่งจะได้ง่วงๆใช่ไหมจะได้ รีบกลับไปนอนหลับพักผ่อนเต็มที่พรุ่งนี้ตื่นมาก็ไปยืนทั้งวันอะกว่าจะได้ร้องก็น่าจะแบบเย็นอะสี่โมงเย็นอะไรเงี้ยไปตั้งแต่เช้า
แต่ตอนเนี้ยฉันแบบอ่อมมากอยากร้องไห้อะชีวิตคนอื่นเขายากลำบากเหมือนฉันไหมเนี่ยทำอะไรมีแต่ทางขรุขระมันอาจจะฟาดเคราะห์ สภาพ คอนเทนต์ช่ำกี่โมงอะเนี่ยสองทุ่มต้องให้พ่อมารับค่ะชีวิตคนเรามันต้องติดคอนเทนต์ขนาดนี้ปะ คือนี่ไม่ได้สร้างเรื่องนะเรื่องวิ่งเข้าหาค่ะดู เดี๋ยวตอนนี้เราจะย้ายของเข้ารถก่อนนะคะแล้วก็ต้องเดินทางต่อ เดี๋ยวนะมีของข้างหลังอีก เราไม่ได้มาเล่นๆเออ โอเค น้ำมันเครื่องที่เพิ่งไปเปลี่ยนมาจ้ะยังอยู่ในหลังรถอยู่เลยค่ะ โอเคก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคไปสู้ทุกคน อุ๊ยมีความป้ายสิวนิดนึงทุกคนก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งแล้วซึ่งแบบเหนื่อยมากวันเนี้ย
เดี๋ยวเราจะนอนกันนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้ก็คือซ้อมไปหลายรอบแล้วเหมือนกัน ยังขึ้นคีย์ผิดๆถูกๆอยู่เลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ถือว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยแอมจะต้องตื่นตีห้าเหรอตีห้าถึงตีห้าครึ่งอะเพื่อมาแต่งตัววอร์มเสียงแล้วก็ต้องรีบออกไปที่สยามนะคะ เพื่อไปจองคิวออดิชั่น The Voice ค่ะ ก็เป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันนะทุกคน เป็นกำลังใจให้แอมด้วยนะ
ฮัลโหล โอ้โหเสียง Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เป็นเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งให้ทายว่าเราตื่นกี่โมง ตีห้าค่ะซีนอนตอนเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งแล้วอะเพราะเมื่อวานมันมีเรื่องราวเยอะใช่ไหมกว่าจะกลับมาถึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้ตีห้าเราต้องตื่นแล้ว นี่แบบฉันอยู่เวรปะฉันเหมือนฉันอยู่เวรแล้วต้องตื่นไปรับเคสปะคือชีวิตเราต้องขนาดนี้เลยเหรอ โอเค แต่ว่าตาก็คือบวมมากดูเสียง เดี๋ยวเราก็จะรีบไปอาบน้ำแต่งตัวกันนะคะทุกคน ไปติง
และนี่ก็คือลุคฉันในวันนี้นะคะทุกคน
จุ๊จูจุ๊จูจุ๊จู มากกว่าเพื่อนสนิทแต่คิดไปไกลกว่านี้ก็เป็นไม่ได้
ทุกคนลุย ทุกคนเหมือนฉันเปิดดูตอนเนี้ยหกโมงสี่สิบ เหมือนเปิดเข้าไปในเฟซเขาบอกว่าคิวมันเต็มแล้วอะคิวมันเต็มแล้วอะฉันงง คือฉันยังต้องไปอยู่ปะหรือมันเต็มแล้วจะได้ไม่ไปหรือยังไง ช็อกช็อกมาก เดี๋ยวอยู่ตรงไหนก่อน
ก่อนสลายตัวใจเย็นๆนะครับ เราเปิดให้มีออดิชั่นออนไลน์แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าคุณมารอตรงนี้แน่นอน ตอนนี้ไม่มี limit ครับ ส่งมาเท่าไหร่เราดูเท่านั้น ส่งมาหมื่นคลิปเราก็ดูหมื่นคลิปวิ่งมาอากาศร้อนเป็นลมเมื่อเช้ามีคนเป็นลมไปหลายคนเลยนะครับ ใครไม่สงสัยอะไรแล้ว
ทำคอนเทนต์
มาเพื่อทำคอนเทนต์
แต่งหน้าทำคอน
นี่วันนี้เราอยู่กับ พนักงานบริษัทท่านหนึ่ง <laughs> ถือกล้วยถือกล้วยมากินตอนเช้า ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับอั๋นกี่โมงอะเธอเก้าโมง
ใช่ เก้าโมงเก้านาที
น้องนะคะก็คือจะออกไปทำงานแล้ว
ก็คือเริ่มงานเก้าโมง
<laughs> เสียเวลาคือไปสายเพราะอะไรเพราะฉันจ้าเอาของมาให้ฉันสรุปวันนี้ฉันก็คืออะไรอด ตื่นตีห้ามาเพื่อเออมาคอนเทนต์ไม่ได้ประกวดนะคะ ตอนนี้ก็เขาออกมาบอกว่าคิวหมดตั้งแต่คนที่มาถึงตีห้าเธอมาเจ็ดโมงฉันจะเอาอะไร ตอนนี้เราก็เป็นผู้ว่างงานแล้วฉันไม่มีงานแล้วฉันไปนั่งกับเธอได้ไหมฉันขอไปนั่งใน EVEANDBOY ด้วยได้ไหม
เอาปะล่ะ
บอกว่าฉันเป็น influ ท่านหนึ่งทำงานเป็นไงบ้างคะ
มันดี
เว้นไปประมาณสิบล้านวิเมื่อกี้แต่ความโชคดีของน้องฉันคือได้ที่ทำงานที่แบบอยู่สยามเพราะว่านางเป็นเด็กสยามเพราะว่านางเป็นเด็กสยามตั้งแต่เกิดเลย
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยลานเนี้ย
เลยหล่อเลยหล่อ ร้านนี้คือ
คลอดคลอดตรงนี้
ข้อตรงนี้ใช่ค่ะนี่นะคะ วันนี้เราก็อุตส่าห์ makeup สวยใสแต่ไม่ได้ประกวด <laughs> แล้วเมื่อวานที่รถฉันพังอะเกี่ยวอะไร <laughs> คนดูถามว่าแล้วรถพังเกี่ยวอะไร
เชื่อมให้ดูแบบ
เออ
เศร้าจังเลยมีหลายเรื่อง
ให้ดูชีวิตเศร้าใช่แต่เอาจริงนะทุกคนถ้าเป็นแต่ก่อนฉันจะต้องเสียใจมากแล้วก็เซ็งมากที่ฉันอุตส่าห์แบบพยายามที่จะมาประกวดวันนี้แล้วไม่ได้คิว
ซึ่งวันนี้ก็ก็เซ็ง
ก็เสียใจมากอยู่ดี <laughs> ไม่วันนี้ฉันก็รู้สึกว่าเอาจริงชีวิตมันก็แบบนี้แหละทุกคนมันไม่มีอะไรที่แบบจะสมหวังร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะมันก็จะมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆกับชีวิตแต่มันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้น เราต้องกลับไปวีเราต้องกลับไปวีทำไมเราถึงไม่ได้ When you say nothing at all ลางานมาทั้งวันไม่มีคิวให้ต่อแล้ว เปลี่ยนเสื้อก่อนเพราะร้อนมาก เงาเงาแล้ววันนี้ก็ก็อาจจะไปอ่านหนังสือที่ ที เค Park เหมือนเดิม ไม่มีเพื่อนไม่มีใครเลยไม่มีอะไรทำด้วยวันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะไปนั่งเคลียร์งานอ่านหนังสือนะคะกินอะไรเดียว แย่แล้วไม่ได้อยู่สยามนานกินอะไรเดียว ตอนนี้ยังไม่มีอะไรจะกินใช่ไหมเราไปเปิดดูเขาบอกว่าขนมปังที่ชื่อซันโมลินนะเขาบอกว่าอร่อยมากใช่ปะแบบยิ่งกว่ายามาซากิแล้วนี่ชอบกินยามาซากิมากฉันก็เลยคิดว่าโอเคฉันจะไปกินขนมปังร้านนี้คือตอนนี้ฉันเดินมาครึ่งชั่วโมงแล้วอะแกฉันวนอยู่ที่ชั้นสามแล้วฉันหาร้านไม่เจออะแกฉันเดินเซ็นทรัลเวิลด์ไม่เป็นอะอย่าไปบอกใครนะฉันรู้สึกว่าฉันหลงแล้วฉันก็เดินเนี่ยวนอะฉันกลับมาเจอมูจิอีกแล้วฉันเดินผ่านโซนแอปเปิลชีสประมาณแบบสิบล้านรอบฉันพยายามเปิด map แล้วแต่ฉันยังหาไม่เจอ เหนื่อยอ่ะ ฉันวนกลับมาเจอเจมาร์ทอีกแล้ว แล้วฉันวนกลับมาเจอซัมซุงอีกแล้ว หรือฉันควรล้มเลิกการกินนี้ แต่ฉันอยากกินมาก หรือฉันต้องเดินเข้าไปในโซนเซ็นทรัลหรอ ใครรู้บ้างว่าร้านนี้มันอยู่ตรงไหน บอกหน่อย ฉันจะได้อ่านหนังสือไหมวันเนี้ย ถ้าฉันยังไม่เจอขนมปังของฉัน แก แล้วคืออันนี้ฉันลงมามันเหมือนจะเป็นร้านขนมปัง แล้วก็พวกน้ำ เฮ้ย แกร้านอยู่ตรงนี้ ฉันเจอ ฉันเดินลงมาฉันก็เจอเลย เจอแล้ว แต่ว่าเขายังไม่เปิดเวลา เดี๋ยวขอเดินดูก่อน ขนมมันจะยังไม่เปิดนะ แกฉันเจอร้านแล้วในที่สุด โอ้ my god เดี๋ยวเราจะมาลองชากีนะคะ ที่เป็นชาของจีนเห็นเขาบอกว่าอร่อย โอเค อาหารเครื่องดื่มพร้อมนะคะ ก็เดี๋ยวจะเข้าไป ที เค Park กัน อ่านหนังสือทำงานนะคะ นี่ เก้าสิบห้า บาทนะคะ มีแค่ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่หมด เป็นชานมมะลิที่เขาบอกว่าเหมือนฮิตสุดประมาณเนี้ย อืม ความหวานแล้วก็เราไม่ได้สั่งหวานน้อย เราสั่งหวานร้อย หวานร้อยเท่านั้น ปกติเคยมาแต่วันเสาร์อาทิตย์ พอมาวันธรรมดาแล้วมันแบบเงียบมากเลยอะ ฟินมากแบบไม่มีคน นี่นะคะนี่ก็จะเป็นหนังสือที่เราอ่านอยู่ เดี๋ยวเราจะกลับไปเข้า ที เค Park เหมือนเดิม
A few moments later.
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วนะคะ ก็ทำงานเนาะส่งลูกค้าแล้วเป็นเหมือนแบบ draft ไอเดียในการร่างคลิป แล้วก็อ่านหนังสือจบไปเล่มหนึ่ง ขึ้นเล่มใหม่ไปเกือบครึ่งเล่ม แฮปปี้มากชีวิตวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ
เป็นไงอร่อยไหมครับ
ยัง
เพราะว่า ถ่ายโดย iPhone สิบห้า Pro Max
นี่นะคะ สภาพ คนเลือกร้านนี้ <laughs> ทรมานปะ เผ็ดแค่ไหนดูจากปาก
นี่นะคะชีวิตคนอยากร้องแต่ไม่ได้ร้อง อยากร้องเพลงกลายเป็นร้องไห้
อันนั้นคือฉากที่เราแพลนไว้ว่าเราจะไปถ่ายกับฉากนั้นมาให้ทุกคนดู แต่ตอนนี้นะคะ เราก็ถ่ายกับฉากนี้ได้ค่ะ
ว้าย สวยเวอร์
ซึ่งทุกคนที่เขาต่อคิวกันอยู่ตรงเนี้ยคือคนที่แบบสายสุดคือมาตีห้าทุกคนเขามากันตั้งแต่สองทุ่มเมื่อวานอะเราก็ต้องยอมเขา เพราะว่าตีห้าที่เขามาถึงอะเราตื่น เราเพิ่งตื่น อืม แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปสมัครออนไลน์เอานะคะ รอติดตามได้เลย สู้อยู่แล้ว นี่ค่ะทุกคนอันนี้บรรยากาศงานจริงนะคะ ก็เขาจะเป็นตู้แบบนี้นะ คือประตูเนี่ยจะเปิดเข้าไปแล้วก็จะเหมือนมีไฟส่อง แล้วก็เป็นระบบใหม่นะคะ ก็จะมีสองตู้ในการออดิชั่นนะคะ ร้อนมาก สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ตอนนี้เก้าโมงกว่าแล้ว ฉันกำลังจะไปสายแล้ว นัดกับดาราสาวท่านหนึ่ง ตัวอักษรย่อ for fun ลงท้ายด้วยงองู ไม่บอกว่าเป็นใคร เดี๋ยวจะไปเจอดาราสาวท่านนั้นที่เอกมัยค่ะ ต้องไปอัปเดตชีวิตกับเพื่อนนิดหนึ่งนะคะ แล้วคือนี่ก็คือ รถอย่างที่บอกเนาะว่ารถอะก็คือน่ะโดนไปแล้วหนึ่งก็เลยต้องไป บี ที เอส นะคะ นี่นะคะ เราก็มาถึงเอกมัยแล้วทุกคน เดี๋ยวหาร้านก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวไปร้านนี้ อันนี้ท่าใหม่
เราอาจจะเป็น
เนื้อเนื้อคู่กัน
เนื้อคู่กัน
แล้วก็ขวา ซ้ายขอบคุณของฉัน ฉันฉันเป็นของเธอขวา
เราอาจจะเป็นเนื้อคู่กัน
แล้วก็ขวาซ้ายใช่ เราก็อยู่ที่คาเฟ่นะคะ Rolling Coaster ใช่ไหม
Rolling Coaster
Rolling Coaster
สวยมาก
เออ อยู่กับคุณฟรังนะคะ นัดกันเฉยๆ กินข้าวขำๆแต่
นัดกัน กินข้าวกินกาแฟแต่ ทำคอนเทนต์กัน
เอาชุดมาเปลี่ยนค่ะเออเรามัน
เรามันแบบไม่ก็ มันนานๆทีเจอทีไง
ใช
รู้สึกว่าเจ่อแอมทีก็จะแบบต้องสักหน่อยแหละ
เออ ใช่ ก็เดี๋ยวรอติดตามคอนเทนต์
ไม่มีเพื่อนประเด็นคือแบบปกติจะแบบถ่ายคนเดียวอยู่คนเดียวแต่แบบ
เออ ใช่ เหมือนกัน
เหมือนพอมีเพื่อนก็แบบตื่นเต้นเพราะเรามีคอนเทนต์ที่
ต้องมีคอนเทนต์ใช่
save ไว้ที่มันต้องสองคนเยอะไว้เยอะมากแต่มันไม่มีใครถ่ายกับเราแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ เรามีกันแค่นี้
เรามีกันแค่นี้ของจริง
ใช่ เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะทุกคน ถ้าย้อนไปบอกตัวเองในวัยเรียน จะบอกตัวเองว่า
ให้ตั้งคำถามเยอะๆ
อืม ยังไงครับ
รู้สึกว่าหลายๆอย่างแบบที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้คิดเหมือนไปตาม track ไปตามระบบคืออย่าคิดว่าคนที่โตกว่าเราคนที่แก่กว่าไม่ได้แปลว่าเขาจะถูกต้องเสมอเออรู้สึกว่าอีเวนแบบเป็นเด็กอะไรเงี้ยเป็นนักเรียนก็ลองตั้งคำถามเยอะๆว่าทำสิ่งนี้ทำไมทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรทำไมเขาถึงคิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันจะทำให้เราได้คิดแล้วก็ได้ตกตะกอนแล้วก็โตขึ้นจากสิ่งเนี้ยรู้สึกว่าแบบเป็นคนหนึ่งที่แบบตอนเด็กๆอ่ะค่อนข้างเป็นเด็กดีอ่ะ
อืม อืม อืม
เขาสั่งอะไรให้ทำก็ทำนะที่จริงๆมันอาจจะไม่ได้
ทำหมด
make sense ขนาดนั้นโตขึ้นมามองย้อนกลับไปรู้สึกว่าทำไมวะอะไรเงี้ย
อืม สิ่งที่เขาบอกว่าดีอาจจะไม่เหมาะกับเรา ตามหาสิ่งที่เราชอบเหมาะกับตัวเอง
ใช่ ใช่หรือว่าสิ่งที่ถูกต้องในยุคก่อนก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องในยุคตอนที่เด็กๆอยู่ในตอนนั้นก็ได้อะไรเงี้ย
อืมของเขาเนี่ยคือเลิกกังวล จากใจเป็นตัวแทนคนที่เหมือนใช้ชีวิตปัจจุบันเพื่ออนาคตอะ เออ เหมือนสมัยเรียนเนี่ยจะเป็นคนกังวลกับเรื่องหลายอย่าง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วสุดท้ายคือณจุดนี้นะ พอมองย้อนกลับไปอะ สิ่งแย่ๆที่เราเครียดเรากลัว มันไม่เคยเกิดขึ้นเลย เรื่องแย่ๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วก็เหอะ สุดท้ายเราก็จะผ่านมาได้ตลอด เพราะฉะนั้นก็เหมือนแบบอยากลองให้แบบ
อืม
enjoy moment นั้นๆ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันมาก
อย่างที่สองรู้สึกว่าอย่าพยายามทำให้ทุกคนรักเราสุดท้ายยังไงมันก็ต้องมีคนแบบไม่ชอบเราอยู่ดีหรืออะไรเงี้ยก็คือเราก็อย่าสูญเสียความเป็นตัวเองเพื่อที่ว่าจะแค่แบบทำให้คนอื่นพอใจเพราะจริงๆก่อนหน้านี้เราว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างอยากให้คนรักแบบเป็นเด็กๆนึกออกป่ะแบบตอนสมัยเรียนเราก็จะแบบปีหนึ่งปีสองปีสามขึ้นวอร์ดอยากให้พี่ๆรักอยากให้พี่ๆเอ็นดูทำตัวน่ารักอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ทุกคนที่รักเราอยู่ดี
อืม มีคนรักก็จะมีคนเกลียดเสมอ
ใช่เสมอเป็นตัวเองดีที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีกาลเทศะแค่นั้นพออยู่ในกฎระเบียบอะไรเงี้ยเขาจะคิดยังไงกับเราก็เป็นเรื่องของเขาเออแต่ถ้าสมมติเราไม่คิดอะไรกับใครนั่นก็เป็นเรื่องที่ดี
อืม อืม เห็นคล้ายๆกันละกัน เป็นอีกมุมนึงคืออย่า
เออ
กังวลมากว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเราเอาจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยคนอื่นเขาก็มีชีวิตของตัวเองเขาไม่ได้สนใจชีวิตเราขนาดนั้นเออเพราะฉะนั้นอะเหมือนอะไรที่เราทำเราใช้ชีวิตไปเหอะถ้าเราทำแล้วเราไม่ได้เดือดร้อนใครไม่ได้สร้างปัญหาให้ใครอะไรเงี้ยก็ทำไปเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันต่อนะคะ กลับ
ไม่ได้จากชิบะ ปลา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เรานำเข้าจากตลาดโตโยสึนะครับผมประเทศญี่ปุ่นครับ ส่วนด้านหน้าถ้าเกิดต้องการต้องการให้มันเพิ่มแล้วก็
จะทำคอนเทนต์อีกรอบไหมของจริง เดี๋ยวทำให้แล้วก็
ของจริงเลยล่าสุดนะคะชุดคือยังเป็นหมออยู่เลยอะแล้วก็แล้วก็ต้องทำแผลเอง
เดี๋ยวทำให้นะคะ ชีวิตแบบว่า
คือ สะดุดอากาศ
เราทำตัวเอง
นะร้านอาหารคือประทับใจมากอุปกรณ์ครบ
ใช่ก็คือนอกจากอาหารอร่อยแล้วนะคะ ที่นี่ยังอุปกรณ์ทำแผลครบนะคะ ไม่ว่าใครจะมีอุบัติเหตุอะไร
ใช่
ที่นี่สามารถทำแผลเบื้องต้นได้อย่างเช่น
ใช่ขอ
นี่ทดลองทดลองบริการก่อน
ขอได้ อืม
เออครบจริงครบจริง
เราเป็นหมอเราป่วยเราก็ต้องรักษาตัวเองได้
Self love self care self healing
ใช่ เก่งมากทำแผลทุกอย่างโอเคเราทำร้ายตัวเอง
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ
จะทำร้ายเธอ
นอกจากว่าเธอทำตัวของเธอเอง
ตัวของเธอเองกางเกงไม่เป็นอะไรเลยแต่ข้างในคือเลือด
แกดู
นี่นะคะเราก็ content creator อีกท่านหนึ่ง
ไม่แล้วมันดีด้วยมันดีด้วย
วันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะถ่ายคอนเทนต์อีกนิดนะคะแล้วเราก็จะไปทำภารกิจต่อไปกันทุกคนซึ่งก็ต้องรอติดตามว่าคือภารกิจอะไร
เราเป็นหมอแน่นอนว่าเราขาดอะไรก็ได้ยกเว้นขาด iPad
อืม
เราเป็นหมอแน่นอนว่าเรากินกาแฟวันละสามแก้วต่อวัน
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วนะคะเพิ่งแยกกับฟรังก็คือสนุกมากทั้งทำคอนเทนต์แล้วก็อัปเดตชีวิตต่างๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทำ อีกหนึ่งคอนเทนต์กันเดี๋ยวต้องไปติดตามดูนะคะก็เดี๋ยวจะไป บี ที เอส อารีกัน เหนื่อยมากอันนี้ก็ถึงอารีแล้วนะคะเดี๋ยวกำลังจะหาสตูดิโอร้องเพลงที่มาจองไว้ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะ ฉันหาร้านไม่เจออะ มันคือร้านสตูดิโอ แบบเดี๋ยวนะ สภาพ นี่ไงถึงแล้วสตูดิโอแต่เดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนชุดก่อนแกดูสภาพฉันค่ะ ทาดา นี่นะคะทุกคนแล้วก็อยู่ที่ห้องสตูดิโอนะคะ เพื่อจะมาอัดร้องเพลงประกวดค่ะ จะไปเป็นนักร้องท่านหนึ่งแล้วนะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ซากิสตูดิโอนะคะ ที่อยู่อารีเนาะติด บี ที เอส เลยคือแบบมาง่ายมากสะดวกมาก และอยู่กับพี่อ๋องค่ะฮัลโหลนี่นะคะ ก็เป็นพี่ชายแท้ๆของเราเลยนะคะ
ก็หลังจากที่ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าฉันก็คือแบบตื่นเช้าไปต่อคิว แต่ว่าก็ไม่ได้คิวค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอดไปออดิชั่นหน้างานนะคะ ก็จะต้องมาอัดคลิปแล้วก็จะส่งเป็นออนไลน์ไปแทนนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าช่วยให้กำลังใจพระด้วยนะทุกคนนะพูดไม่เป็นคำแล้วโอเคเดี๋ยวไปร้องเพลงกันเลยดีกว่า
มากกว่าเพื่อนสนิทแต่คิดไปไกลกว่านี้ก็เป็นไม่ได้ มากกว่านั้นคือผิดที่เรานั้นมีใครอยู่แล้ว
Maybe you don't have to rush. You could leave a toothbrush at my place, at my place. We don't need to keep it hush. You could.
นี่นะคะก็หลังจากที่เราอัดเสร็จแล้วเราก็จะมา cover เพราะเราต้องใช้เวลาให้คุ้มค่า cover เพลงอะไรยังไม่ได้เตรียม ยังไม่ได้คุย ยังไม่ได้ซ้อม ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่าเราจะอัดเลยนะคะ <laughs> จะรอดไหมทุกคนก็รอติดตามใน YouTube ว่าจะมีเพลงนี้ลงไปไหม ถ้าไม่มีแปลว่าไม่รอด
ได้แค่สิบห้านาที
สิบห้านาที เฮ้ย เอาเอายังไงเดี๋ยว จำได้แค่นี้เอาใหม่เอาใหม่ช่วยของหนึ่ง รู้เลยนะว่าไม่รู้เรื่องโน้ตอะใช้ความทรงจำว่าแบบมันอยู่ปุ่มเนี้ยมันอยู่ปุ่มอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือหกโมงเย็นแล้วนะทุกคนอ่ะชีวิตติดคอนเทนต์
นี่คือไก่ทอดเหรอ
มาแล้ว
อืม
กินไหมอร่อยไหมมากินซูชิโร่นะคะเมนูที่เราสั่ง
อร่อย
ไก่ทอดซูชิไก่ทอด
อร่อยก็คือจบปะ อร่อยก็คือจบปะ
จริงแกแต่มันแบบมันอร่อยมากมันแบบจุยซี่คนอันนี้คือไอติมที่แบบว่าฉันไปญี่ปุ่นแล้วฉันไม่ได้กินเว้ยก็คือเสียดายมากก็เลยมาลองสั่งกินอันนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะคะ
เฮ้ย
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยแต่ ยังไม่สุด
อ้าว
อ่านกินต่อเลย
ตัดตัดเอออันกัดต่อไหมหรืออันตัดก็ได้อะ